สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หมูขอพามาชมที่ตามเคยนะคะ อสังหานานากับเราตั้ม
เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วนะฮะ
EP ที่
4 แล้วนะครับผมครับ
4 ค่ะ ค่ะ ทำกัน เพลินๆนี่ก็4แล้วนะคะ วันนี้ก็ทัวร์ที่ดินเลยค่ะมีกันไปรัวๆเลยนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
วันนี้เรามาที่ไหนนะคะตั้ม
จะเป็นโซนพุทธมณฑลสาย1นะครับ
ค่ะก็ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดถนนพุทธมณฑลสาย1นะคะ แล้วก็บริเวณหน้ารอบที่เนี่ยค่ะ มีทั้งตัวหมู่บ้านศุภาลัย แล้วก็เข้าไป จากตรงถนนข้างที่ก็มีหมู่บ้าน
หมู่บ้านสินสุข
สินสุขค่ะ
ครับ
แล้วก็ ตั้ม ดูทางด้านหน้าเนี่ยนะคะ
ครับ
ที่เราเห็นเนี่ยก็คือทางด่วนศรีรัชเลยนะคะ
ทางด่วนศรีรัชเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือแบบว่ามันเป็นทำเลที่แบบสุดจริงๆอ่ะมันพีคก็มีศักยภาพมากที่จะเอามาทำโครงการหมู่บ้านหรืออสังหา ระดับกลางๆเนี่ยได้สบายเลยค่ะ
ครับ
ก็ไหนๆเรามาถึงตรงหน้าที่แล้วนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะได้รับความกรุณาจากท่านเจ้าของที่คุณชูชาตินะคะ จะพาเราชมแปลงที่ค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชูชาติเจอกันอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า
ค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมแปลงที่ดินที่ตรงพุทธมณฑลสาย1อะค่ะ
ครับ ครับ
อยากจะรบกวนพี่ชูชาติช่วยแนะนำหน่อยว่าเป็นมายังไงคะที่ดินแปลงนี้
อ๋อก็เหมือนเดิมฮะซื้อมาหลายสิบปีแล้วฮะแปลงนี้ครับ
ค่ะ
รุ่นผมหนุ่มๆ
อ๋อ ตอนนั้นนี่ยังไม่รู้เลยใช่ไหมคะว่าจะมีแพลนมาตัดเป็น
<laughs> อืม อ๋อมีแล้วฮะตอนนั้น
พุทธมณฑลสาย 1
สายหนึ่งมาแล้วแต่ยังไม่ทำครับยังเป็นสวนอยู่ครับ
อ๋อค่ะ อันนี้คือวิสัยทัศน์นี่ยาวเลยนะคะพี่ก็คือซื้อเก็บไว้เลยค่ะ
อืม ครับ
ก็
ที่ตรงนี้หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่
หน้ากว้าง 44 เมตรครับ
40 เมตรนะครับผม
44 เมตรค่ะกว้างมาก
44 เมตรนะครับ
แล้วก็ จริงๆทรงที่ดินเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะเป็นตัว
สี่เหลี่ยมผืนผ้าฮะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้าเต็มแบบสมบูรณ์
ครับ
ค่ะ ก็ ตอนนี้ก็คือที่เนี่ยก็เรา ปรับที่ให้มีความสูงเนี่ยมากกว่าตัวถนนใช่ไหมคะพี่
ก็ ใกล้เคียงเลยฮะใกล้ใกล้เคียงตัวถนนครับถ้าเราเกตนะฮะมันจะเท่ากับตัวถนนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็
ก็ที่ดินแปลงนี้มันมีความพิเศษยังไงอะคะเสน่ห์ของที่ดินแปลงนี้
ก็คือด้านหน้าติดสายหนึ่งนะครับด้านข้างติดถนนสาธารณะเข้าหมู่บ้านนะครับก็ใช้ได้เลย แล้ว อนาคตถ้าเปลี่ยนสีนะครับมันก็จะทำพวก ทาวน์เฮาส์ติดกันได้ นะครับ
ตอนนี้เป็นพื้นที่สี
ตอนนี้เป็นพื้นที่สีเขียวครับ
เขียวอยู่นะ
ครับ
พี่ชูชาติคะไอ้ที่เราเห็นข้างหน้านี่คือ
อันนี้เป็น
มันคืออะไรเหรอคะ
ศาลครับศาลจังหวัดตลิ่งชัน
อ๋อศาลเป็นศาลแขวงศาลอาญา
เขาเป็นศาลจังหวัดแล้วก็จะมีพวก ที่พักอัยการอะไรพวกนี้ฮะ
โอ้โห พอดูแล้ว
เกี่ยวกับราชการครับ
ใหญ่นะคะก็คือมันกินบริเวณมา
ครับครับ
กว้างจนถึงสุดนี้แล้วยังมีอีกไหมคะเนี่ยในส่วนพื้นที่
ฮะ มีด้านซ้ายมือทางนี้ก็มีครับเลยหมู่บ้านศุภาลัยไปก็มี
อ๋อ อ๋อโห แล้วก็อยู่ติดถนนเส้น
ฮะเลียบทางรถเลียบทางด่วนศรีรัชครับ
ขนาบเลียบทางด่วน ค่ะ ค่ะ ก็เราเดินชมรอบๆที่
ฮะฮะ
ที่ดินอันนี้เนี่ย พี่ชูชาติตั้งราคาขายไว้ที่เท่าไหร่อะคะ
อันนี้ตั้งไว้ที่วาละ120,000นะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ของเรานี่ก็ตอนนี้ลดพิเศษอยู่ที่ 95,000 ต่อตารางวานะครับ
โอ้โหค่ะราคาดีเลยนะคะจาก120,000เหลืออยู่95,000ค่ะก็ถือว่าเป็นช่วง นาทีทอง
อืม
<laughs> ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ค่ะ
อยู่ด้านหน้าของหมู่บ้านเลยนะครับติดกันเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะของเราก็จะอย่างนี้นะแล้วข้างหลังก็จะเป็น
แล้วก็ถนนนี้ถนนสาธารณะ
กำแพงรั้วศิลาแลงนะครับ
นี่รั้วติดกับที่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับติดกับที่ก็ถ้ายาวไป40กว่าเมตร
ใช่ เป็นศิลาแลงทั้งสองด้านเลยนะมันก็ทำให้ดูเป็นธีมเดียวกัน
ยาวไป40กว่าเมตรน่าจะมีหลักเขตอยู่
ก็ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมาทางเพจของเราได้นะครับ
ใช่ค่ะสังหานานานะคะแล้วก็ หากมีข้อสงสัยต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ
อืม
คอมเมนต์มาได้ว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมเราก็ยินดีที่จะให้ ข้อมูลรายละเอียดเต็มที่เลยนะคะแล้วก็ในส่วนท่านที่สนใจต้องการจะมาดูพื้นที่จริงก็สามารถทำนัดเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็บอกเลยว่าพี่ชูชาติเนี่ยใจดีสุดๆเลยมากค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับ EP นี้เราก็ขอ
จบ
ลาไปก่อน
แค่นี้แล้วก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด
นะครับผม
Subscribe ให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ